AHHA GAMER
นิดเดียวนะครับผมเราก็จะลุยกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมเอาบัฟมาแล้ว <laughs> เตรียมตัวไปครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบวิแล้ว เตรียมวัตถุดิบก่อนครับตอนนี้ โอเค แล้วเราก็จะได้เป็นสปอนป๊อปนะครับผม แล้วก็จะแลกมันเลยนะครับผม สำหรับสปอนป๊อป แล้วเรากดเลือกยืนยันก่อนเลยนะครับผม อ่ะ มันยังไม่ขึ้นใช่ไหม แล้วเราได้เป็นสกินใหม่สปอนป๊อปนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปป่าให้ดูนะครับผม สำหรับตัวนี้นะ ดู โอ้โห อย่างเฟี้ยวนะครับผม หวังว่าจะไม่โดนแบนนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวพอหมดแล้วเราก็จะเป็นลงแรงกันเลยนะครับผม ผมจะเอาไปป่านะครับผม สำหรับสปอนบ๊อบตัวนี้ ก็เล่นมาค่อนข้างที่จะ สามสิบ วันเลยนะ เออ เอาจริง เดี๋ยวรอหาคู่สักคู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสปอนบ๊อบไปป่ากันนะครับ มาแล้วครับกับสองคู่หูสุดปั่นนะครับผม อ่านะ กับสปอนบ๊อบเพแพนนะครับผม กับมิสเตอร์แพทริกนะครับผม กับกรูนั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค ในส่วนของสกิลที่สองนะ ผมอัพมาเป็นสกิลสองก่อนนะครับผม จะเป็นการที่จะส่งเบอร์เบอร์เบอร์เกอร์ เออ นั่นแหละนะครับผม อ่ะ แล้วก็ในส่วนของ passive ของเขานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของยิ่งใช้สกิลนะครับผม cooldown ยิ่งลดลงนะครับผม อ่า ค่อนข้างที่จะดีมากเป็นสกิลนะครับผม ตัวละครตัวดีมากๆนะครับผม แล้วเลนกลางเราทำไมยังไม่มาครับผม อ่า เราไม่รอนะครับ ไปก่อนเลยครับผม แล้วก็นั่นแหละในการส่วนสกิลหนึ่งนะครับผมเหมือนเป็นการปล่อยหอยทากนะครับผม ก็ของกินกับแมวหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นแมวหอยทากนะครับ <laughs> นั่นแหละก็คอมโบกับสกิลก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ultimate นะครับผมจะเป็นการเหมือนแบบปล่อยนะครับผมสกิลไปนะครับผมเป็น ซี ซี เหมือนแบบเอ่อเป็นล็อกขานะครับผมเขาสามารถโจมตีได้นะแต่เขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ เรียบร้อยครับผมแตกครับ เล่นง่ายๆนะครับผมตัวนี้ก็กด ulti ก่อนนะครับผมแต่เป็นไปได้ผมอยากให้ใช้สกิลสองแล้วก็ ulti แล้วก็ค่อยสกิลหนึ่งแล้วก็กดสกิลสองอีกรอบหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นคอมโบแต่ว่าสกิลคอมโบ cooldown ค่อนข้างที่จะเร็วมากเลยนะครับ จะต้องรอจังหวะก่อนนะครับ มิสเตอร์แพทริกยังไม่มานะ มาครับผมมาบนมามั่ง ป่าเขาอยู่ไหนครับเนี่ย มาแล้วผม ทีมตรงข้ามไม่เหรอทีมตรงข้ามอยู่ล่างครับผมเราก็ต้องเอาครับผมจังหวะนี้รวดเร็วเพื่อที่จะเอ่อทำให้เพื่อนไม่เสียเวลานะครับผมเราก็มาเทรดป่าเขานิดนึงนะอืม เออเป็นไปได้ก็ป่วนป่าเขาหรือเปล่าเผื่อเขาเข้าบัฟเรานะครับผม อันติสามารถใช้ใส่คลิปได้ด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ย ยิ่งใช้สกิลยิ่ง cooldown ลดลงนะครับผมค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ วายรีบไปแล้วครับผมวิ่งครับผมได้ buff แล้ววิ่งครับกด skill สองวิ่งอย่างเร็วนะครับผม combo ก็ไม่ยากครับผมเล่นแบบ ง่ายๆเลยนะครับแต่ต้องใจเย็นๆเนาะในการใช้ skill นิดนึงนะครับผมเพราะว่าถ้าใช้ skill แรงๆทีแบบ เออจะบอกงี้ก็เหมือนแบบเราก็ตายอะฮะเหมือนแบบไม่มี skill หนีนะครับเดี๋ยวเราต้องมาช่วย มิสเตอร์แพทริกเคลียร์ creep ก่อน นะครับผมนะแต่เรายังไม่เห็นลิงเลยนะฮะ โอ้แล้วทุก skill ลด cooldown นะครับผมเป็น passive ที่โกงมากๆนะครับผมผมว่าเนี่ยเขาน่าจะแอบ buff มาแล้วนิดนึงนะเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบเอ่อโซนของ creep ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันแบบมีทีมตรงข้ามเนี่ยเล่นมาไม่ดีนะครับผมเขาก็เริ่มไป ผมเป็นตัวละลายแทงด้วย โอ้แบบนี้ทีมผมไม่ดีนะครับ ผมต้องไปเคลียร์กลางก่อนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอยู่ฮะ ผมโดนจะโดนลิงตบไหมเนี่ย โอ้โหโดนทุก skill ครับผมทำไมหวานหวานเขาไม่กด skill ใส่คนอื่นบ้างทำไมกด skill ใส่แต่ผมโอ้โหสวยอยู่ตอนนี้คือแบบมิสเตอร์แพทริกแบกมากครับผม เรียบร้อยครับผมทีมผมแตกทั้งทีมนะครับผม อืม โมโหแล้วครับโดน ทุกอย่างครับผมเอาไปเอาไปให้หมดคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง อะไรคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงมานี่มานี่ นี่ยังไงหืม ทำไมคุณทำอย่างนี้ โอ้โห บวกไม่พักอ่ะเออแต่ผมแบบ เรียบร้อยครับผม อ้าวทำอย่างนี้ทำไมฮะหืมทำอย่างนี้ทำไมฮะทำไมไม่รู้จักกลับฮะเอามันเอามันต่อทำไมผมเดินช้าเนี่ย เราต้องแตกครับผม รับเบอร์เกอร์ของผมไปทั้งชุดขนาดนั้น ไม่อิ่มจุกก็ต้องกลับบ้านนะครับ ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยแตกนะครับผมอ่าตอนนี้เรายังเงินนำอยู่เฮ้ยโอ้โหแล้วเขามาเอาบัฟผมฮะ นิสัยไม่ดีเลยฮะ อ๋อ เกือบโดนซะแล้วนะเมื่อกี้นี้ หาลิงยังไม่เจอครับผมเจอแล้วลิง เนี่ยเป็นไง ใช้ skill นัวๆครับผม วิ่งครับผมวิ่งไล่ผมวิ่งไล่จังหวะนี้โอ้โหวิ่งไม่ทันหวานหวานตีได้ยังไงครับเนี่ย เอาได้นะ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  เรียบร้อยครับผมโอ้โหแล้ว ได้ assist ไปเฉยครับผม โอ้โหแล้ว แพทริกของเราโอ้โหแพทริกของเราวากใส่อย่างเมามันฮะ แพทริกช่วยเพื่อนหน่อยแพทริกโอ้แพทริกเดินเล่นนะดูสิแพทริกดู แพทริกแบบกล้ามแล้วครับผมกล้ามใหญ่อัดอัดเข้าไปอัดเข้าไปแล้วกด skill ใส่ ยังผลักเข้ามาได้อยู่ ยังไงครับผมยังขึ้นหัวครับผมตีสบายเลย เฮ้ยเฮ้ย buff ผมหายครับผม แม่มันต้องตาย เรียบร้อยครับกลับบ้านเลยในส่วนของหวานหวานหาลิงไม่เจอครับผมต้องใจเย็นๆก่อนนะ เออแล้วยังไงครับอ้าวใส่ผมดีนักชอบดักคิวครับผมโดนเลยครับ มิสเตอร์ สวอนบ็อกครับผมยังรอดมาได้ฮะผมงงมากเลยเมื่อกี้ อ้าวโดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะ เรียบร้อยครับผมกลับบ้าน ไม่เอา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 เข้ามาทำไมมาสวน เป็นคนไร้หัวใจไปเลยครับเรียบร้อยครับผม กลับบ้านครับผมเอ้าโห แล้วกด skill กด skill เอาไงครับเอาไง ลิงของเราลิงของเขาดีว่าไง เอาอยู่ไหมได้นะ ลงป้อมก่อนครับผม เรียบร้อยครับผมอ่า บบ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 บมาครับผมไปเยอะ มายังไงยังไงยังไง skill สู้สู้สู้ไม่หยุดครับผมอยู่ไหนหมดแล้วทีมเขา มานี่หวานหวาน เรียบร้อยครับผม <laughs> โอเคนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่านะครับผมเกมนี้ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่แต่ผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับผมสำหรับการ solo rank ของผมนะครับผม อ่ะ ได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่าเนี่ย เราจะมาดูกันนะ ไม่แน่แหละผมอาจจะได้ก็ได้นะครับผมสำหรับสปอนบ็อกตัวนี้ ก็นั่นแหละครับผม สุดยอดแล้วอย่างเฟี้ยวนะครับผมนี่น่ารักมาก โอ้ยไม่ได้ เอ็ม วี พี นะครับผม โอเคนะครับผมก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ดูคลิปจบแล้วสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้นะ